เทพพิชิตศึกตอนความสัมพันธ์อันสับสน ชั่วครู่ให้หลัง พวกนางถือห่อผ้าเล็กๆใบหนึ่งออกมากราบกรานอำลาอันเซียวเพีย อันเซียวเพียกล่าวเบาๆพวกเจ้าไปเถอะ น้ำเสียงอดอาลัยอาวรณ์มิได้ หญิงรับใช้ทั้งสองยืดกายขึ้นเชียงยี่กว่าตามายังมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า พวกบ่าวปรนิบัติเสียวเจี้ยเนิ่นนานปีครานี้เพิ่งแยกจากรู้สึกไม่วางใจท่านผู้เฒ่าเป็นผู้โสชาวบูลิม หวังให้ช่วยดูแลเสียวเจี้ยเรา กล่าวพลางย่อกายลงกราบกราน มือปีศาจทะเลทรายสำนึกตื้นตันต่อความจงรักภักดีของนาง ยื่นมือประคองเชียงยี่ขึ้นกล่าวว่า โกเนี้ยไม่ต้องกังวลเล่าหูรับปากโกเนี้ย เชียงยี่ค่อยคลายใจลงกล่าวกับอันเซียวเพียว่าเสียวเจี้ยถนอมตัวพวกบ่าวจะเดินทางกลับตังไฮแล้ว อันเซียวเพียกล่าวเบาๆว่า เมื่อพบมารดาเราบอกว่าเราหลังจากเสร็จเรื่องในแผ่นดินตงง้วนจะเดินทางกลับไป เชียงยี่รับคำกุมมือพิงยี่ล่าถอยจากไป อันเซียวเพียมองตามเงาหลังพวกนางจนลับตากล่าวว่า ท่านทั้งสองรอสักครู่เขาเจ้าขอตัวไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า หันกายอ้อมฉากกั้นเข้าสู่ประตูข้าง ปึงซองนี้ลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า ทรงเหลาเยี่ยงนี้เหมาะสมหรือมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า นางคล้ายเป็นบุตรธิดาของยอดคนตางไห้หากร่วมทางสู่เสียวลำยี่เท่ากับเพิ่มขุมกำลังอีกส่วนหนึ่ง มันไม่ทราบเรื่องวิชากระเรียนประหาร ย่อมไม่ทราบว่าปึงซองนี้ห่วงใหญ่กังวลอันใดปึงซองนี้กล่าวว่า ทรงเหลาผู้เยาว์รู้สึกพวกนางปรากฏกายอย่างกระทันหันเกรงว่า มือปีศาจทะเลทรายยิ้มพลางสอดคำขึ้น น้องเราไม่ต้องวิตกกังวลในความเห็นของเรานางคล้ายมีไมตรีต่อท่าน ปึงซองนี้หน้าแดงฉานกล่าวว่าทรงเหลาอย่าได้ล้อเล่นเช่นนี้ ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วสอดคำขึ้น ทรงเหลาหยอกล้อปึงคงจื้ออันใดหรือ คนทั้งสองหันขวับไปยังต้นเสียงเห็นอันเซียวเพียสวมชุดยาวเยี่ยงนักศึกษายืนอยู่เบื้องหน้าสายตาปึงซองนี้เกรงว่านางได้ยินคำพูดของมือปีศาจทะเลทรายเมื่อกรู่รีบกล่าวว่า ไม่มีอันใด แต่สีหน้าท่าทีของตนเองแสดงว่ามีเรื่องชัดๆมือปีศาจทะเลทรายจะอย่างไร มีประสบการณ์ช่ำชองกว่าหัวเราะฮาฮากล่าวว่าเราหยอกล้อน้องแซ่ปึงว่าภายหน้าหากมีคนช่วยเหลือมันเยี่ยงโกนี้เช่นนี้ย่อมต้องเป็นประมุขบูลิมแน่นอน อานเซียวเพียยิ้มพลางกล่าวว่า หากปึงกงจื้อมีเจตนาเช่นนั้นข้าพเจ้ายินดีช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ มือปีศาจทะเลทรายหัวเราะพลางกล่าวว่าน้องแซ่ปึงได้ยินหรือไม่ ไม่รอรับฟังวาจาปึงซองยี่หันกายก้าวยาวๆออกไปกล่าวว่าพวกเราต้องรีบรุดกลับไปจึงสามารถออกเรือก่อนอาทิตย์อุทัย ปึงซองยี่ยิ้มอย่างกระกวนประสานมือต่ออันเซียวเพียกล่าวว่า โกเนียเชิญเถอะอันเซียวเพียไม่กล่าวกระไหลเดินตามหลังมือปีศาจทะเลทราย ทั้งสามออกจากหวังใต้ภูเขาแงนหน้ามองท้องฟ้าเห็นเป็นเวลาใกล้ยามห้าแล้วดังนั้นไม่ชะลอชักช้าทุ่มเทวิชาตัวเบาโลดแล่นกลับที่ซึ่งจอดเรือไว้ ทั้งสามล้วนมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมท่าร่างจึงรวดเร็วดุจสายฟ้าคะนองฝนไม่นานก็บรรลุถึง ก่อนอาทิตย์อุทัยเรือโดยสารสามารถถอนสมอออกเดินทางปึงซ้องยี่เย็นอยู่หัวเรือรู้สึกเรือพุ่งปราดดุจอาชาขนองภูเขาสองฝ้าข้างถดถอยไปด้านหลังหวนนึกถึงโครงท่องแยงสีเกียงของจอมกวีลี้แปะต้องร้องเอื้อนออกมา พลันได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นที่ด้านหลังพอเหลียวหน้ามองเห็นอันเซียวเพียกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า คำลิงข้างสองฟากฝั่งร้องกู่หาเรือผ่านภูเขาหมื่นชั้นมาอันประเสริฐปึงซองยี่เนื่องเพราะชมดูทิวทัศน์แม่น้ำดังนั้นไม่รู้สึกตัวอันเซียวเพียมาถึงข้างกายตั้งแต่เมื่อใดจึงกล่าวโกนี้ก็ออกจากห้องท้องเรือมา อันเซียวเพียขมวดคิ้วกล่าวว่า ท่านเรียกข้าพเจ้าว่าอะไร อันโกนี้อันเซียวเพียชี้มือไปยังผ้าโพกศีรษะและชุดนักศึกษาที่สวมใส่อยู่กล่าวว่า ข้าพเจ้าผลัดเปลี่ยนปลอมแปลงโฉมถ้าสมควรเรียก เป็นน้องแซ่อันจึงถูกต้อง ปึงซองยี่อึ้งไปวูบจึงกล่าวว่าน้องแซ่อัน อันเซียวพีแย้มยิ้มออกมากล่าวว่าปึงกงจื้อปึงซองยี่ขมวดคิ้วกล่าวว่า น้องแซ่อันปีนี้ท่านอายุเท่าใดหรือ ข้าพเจ้าอายุ18 ปี จะอย่างไรนางเป็นสตรีพอบอกอายุตัวเองอดขวยเขินเอียงอายไม่ได้ต้องก้มศีรษะลงปึงซองยี่ไม่ทันสังเกตสนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเกือบ20แล้วน้องแซ่อันเปลี่ยนเป็นเรียกข้าพเจ้าว่าปึงเฮียเถอะ ตกลงตามนี้ ปึงซองยี่ยิ้มพลางกล่าวว่าประเสริฐแท้ นับแต่ตนเองเข้าสู่ยุทธจักรพบพานแต่บุคคลที่สูงวัยกว่าตนพอรับอันเซียวเพียเป็นน้องก็รู้สึกแปลกใหม่ยิ่ง พร้อมกันนั้นกระตุ้นนิสัยเมตตากรุณาของตนเองเห็นว่าภายหน้าสมควรดูแลน้องผู้นี้ให้ดีปฏิบัติหน้าที่สมกับเป็นพี่ชาย อันเซียวเพียย่อมไม่ทราบความในใจปึงซองยี่กล่าวว่า ปึงเฮียท่านไม่เคยมายังช่องเขาทั้งสามกระมัง ปึงซองยี่ส่ายหน้ากล่าวว่าไม่เคย หยุดเล็กน้อยจึงถามโพล่งว่า น้องรามีนิวาสถานที่ตั้งให้ไฉนอาศัยในวังใต้ภูเขาบนยอดเขาเซี่ยวหุนโฮงหรือ วังใต้ภูเขานั้นเป็นของเอี้ยเอี้ยปู่ข้าพเจ้าพบเห็นข้าพเจ้าพอเข้าสู่แผ่นดินตงง้วนจึงพำนักในที่นั้นปึงซองยี่ฉุกใจคิดถามว่าเอี้ยเอี้ยท่านคือสองเซียนทะเลตังไห้หรือถูกแล้ว ยามนี้เรือโดยสารเข้าสู่ช่องเขาปอเกี่ยมเกียบ เห็นกระแสน้ำเชี่ยวกรากรุนแรงหินโสโครกระเกระกะ หากไม่ระวังต้องชนถูกหินโสโครกเรืออับปางสลายแน่นอน แต่เจ้าของเรือมีฝีมือบังคับเรือยอดเยี่ยม สามารถนำเรือแล่นพ้นจากห้วงอันตราย รอจนเรือแล่นช้าลงปึงซองงี้ค่อยระบายลมหายใจกล่าวว่า น้องเราฟังว่าเอี้ยเอี้ยท่านมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งอันเซียวเพียถามว่า ปึงเฮียทราบเรื่องจากซือแปะท่านหรือ ปึงซองงี้ทราบเรื่องจากแม่ชีเทวดา แต่ตนคร้านที่จะอธิบายมากความกล่าวว่า ถูกแล้วอันเซียวเพียพันสลายรอยยิ้มจากใบหน้ากล่าวว่า ปึงเฮียซือแปะท่านเคยบอกเล่าการคบหาระหว่างสองเซียนทะเลตังไฮ กับซือโจอาจารย์ของอาจารย์ ท่านต่อท่านหรือไม่ ปึงซองยีสถานใจเล็กน้อย ปากยังกล่าวว่า ซือแปะผู้ล่วงลับเคยเอ่ยถึงซือแปะท่านบอกว่าอย่างไร น้องเราครั้งกนุซือโจเขาเจ้าแม้โค่นสองเซียนทะเลตังไฮพ่ายแพ้ แต่ไม่ได้ทำร้ายท่านผู้เฒ่าทั้งสอง แต่เท่าที่ข้าพเจ้าทราบมากลับเป็นตรงกันข้าม ปึงซองยิ่งงงานวูบกล่าวว่า สองเซียนทะเลตังไฮบอกว่าอะไรหรือ เอี้ยเอี้ยเขาเจ้าไม่ได้บอกว่าอะไร หากแต่เป็นมารดาเขาเจ้าบ่งบอก มารดาท่านบอกอย่างไรหรือ อันเซียวเพียครุ่นคิดชั่วขณะพลันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้ายังคงอยากได้บอก เพราะเหตุใดหรือครอบกลัวว่าท่านมีโทสะ ปึงซองยี่หัวเราะออกมากล่าวว่า น้องเราบอกมาเถอะข้าพเจ้ารับรองไม่มีโทสะ อันเซียวเพียเงียบงันเล็กน้อยพลันกล่าวว่า ปึงเฮียท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าเข้าแผ่นดินตงง้วนมาด้วยจุดประสงค์ใด ปึงซองยี่ได้ยินนางถามเช่นนี้ฉุกคิดว่าต้องมีส่วนสัมพันธ์กับตนเอง ปากยังกล่าวว่ามิทราบได้ บอกไปเกรงว่าท่านไม่เชื่อพระเจ้ามาเพราะปึงเฮีย ปึงซองยี่สถานใจเล็กน้อยรำพึงในใจ เป็นเช่นนั้นจริงๆ ขณะครุ่นคิดยังกล่าวว่า น้องเราไฉนมาเพราะข้าพเจ้าหรืออันเซียวเพียกล่าวว่าปึงเฮียไม่เข้าใจจริงๆ หรือแทรกเป็นงมงายหรือปึงซองยี่ตอนนี้พันแทรกเป็นงมงายถึงที่สุดกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจจริงๆ ข้าพเจ้าเข้าแผ่นดินตรงก้วนครั้งนี้เพราะได้รับคำสั่งมารดาให้มาสอหา เทพเจ้ากระบี่ตั้งใต้เฮียบ มารดาท่านรู้จักซือแปะผู้ล่วงลับหรืออันเซียวเพียสายหน้ากล่าวว่า มารดาข้าพเจ้าไม่เคยพบหน้าตั้งแต่เฮียบมาก่อน ย่อมไม่รู้จัก อย่างนั้นมารดาท่านไฉนใช้ท่านรอนแรมเดินทางนับพันลี้เข้าแผ่นดินตรงง้วนมาสอหาซือแปะผู้ล่วงลับหรือ เรื่องนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้ออาริบาดหมางระหว่างเอี้ยเอี้ยข้าเจ้ากับซือโจ้ท่าน ปึงซองอีขมวดคิ้วเรียวงาม จากคำบอกเล่าของแม่ชีเทพดาซือโจ้ของตนปราดกระบี่ เล้งเถียวคุ้ง หลังจากโค่นสองเสียนทะเลต่างไห้พ่ายแพ้ เคยติดตามทั้งสองไปยังเกาะกลางทะเลต่างไห้พำนักอยู่หลายวันคบหาเป็นสายกันไฉนมีอารีบาดหมางดังนั้นกล่าวว่า สองเซียนทะเลตังไฮมีอดีตบาดหมางใดกับซือโจ้ข้าพเจ้าหรือ รายละเอียดไม่ทราบชัด แต่บรรดาตอนใช้ข้าพเจ้ามาเสาะหาตั้งแต่เฮียบ เคยสั่งไว้คำหนึ่ง สั่งไว้อย่างไรหรืออันเซียวเพียรังเลเล็กน้อยจึงกล่าว โค่นตั้งใต้เฮียบให้แพ้ทำลายฉายาเทพเจ้ากระบี่ของตั้งใต้เฮียบ ปึงซองยี่หน้าแปรเปลี่ยนไปถามพระองค์ว่า เพราะเหตุใดหรืออันเซียวเพียเห็นท่าทีพุ่งพล่าของปึงซองยี่รู้สึกไม่สบายใจยิ่ง กล่าวเบาๆว่ามารดาข้าพเจ้าสั่งเช่นนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบเพราะเหตุใด ปึงซองยี่เคารพเทิดทูนซือแปะพอฟังว่าอันเซียวเพียคิดโค่นซือแปะพ่ายแพ้ ทำลายฉายาเทพเจ้ากระบี่ของท่าน ถึงกับเลือดลมพุ่งพล่านเร็วขุ่นแค้นสุดระงับกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า โกเนียท่านคงทราบเรื่องประการหนึ่งดีกระมัง อันเซียวเพียเห็นปึงซองยี่เปลี่ยนคำเรียกหา พลันบังเกิดความเศร้าเสียใจครุ่นคิดขึ้น ท่านไฉนมีโทสะต่อเรานี่หาใช่ความผิดของเราไม่ ปางยังกล่าวว่าปึงเฮียหมายถึงเรื่องใดหรือซือแปะข้าพเจ้าวายชนแล้ว เรื่องนี้ซือเฮียบอกต่อข้าพเจ้าแล้ว ปึงซองงี้กล่าวเสียงเย็นชาว่า ร่างฝีมือของข้าพเจ้าแม้ไม่อาจทัดเทียมเปรียบกับซือแปะ แม้สักในหมื่นแต่ยินดีรับบุญคุณความแค้นของสำนักอาจารย์ทุกประการ ความหมายในวาจาคือ นางคิดลงมืออย่างไรตนเองยินดีรับไว้ อันเซียวเพียมือมองปึงซองยี่อย่างตะลึงลาน พานหมุนกายกลับเข้าห้องท้องเรือ นางผละจับไปในลักษณะนี้กลับสร้างความมึนงงสงสัย แก่ปึงซองยี่ยืนซึมซึมเศร้ากับที่ มิทราบผ่านเป็นนานเท่าใดค่อยถอนใจยาวพึมพำว่า สตรีช่างไร้เหตุผลจริงๆ เพิ่งขาดคำด้านหลังบังเกิดเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าดังขึ้น ปึงซองยี่หันกายไป เห็นมือปีศาจทะเลสายซ่งฮู้ ยืนอยู่ด้านหลัง ดังนั้นประสานมือกล่าวว่าซ่งเหลาตื่นแล้วหรือ มือปีศาจทะเลสายโมซิสากล่าวว่าเราตื่นแต่แรกแล้วพลันสลายรอยยิ้มจากใบหน้า ถามเบาๆว่า น้องเราท่านทุ่มเถียงกับนางหรือ ปึงซองอีสานศีรษะกล่าวว่าหามีไม่ อย่างนั้นนางไฉนร่ำไห้อย่างเศร้าเสียใจเช่นนั้นหรือ ปึงซองยี่งงงานวูบกล่าวว่า นางกำลังร่ำไห้หรือมิผิดเมื่อครู่นางวิ่งตะบึงเข้าห้องท้องเรือชั้นใน ฟุบกายร่ำไห้บนเตียงเราสอบถามที่นอกห้อง แต่นางไม่ยอมตอบว่ากันไรน้องเราตอแยนางในที่ใดหรือ ปึงซองยี่ครุ่นคิดในใจ เราตอแยนางตั้งแต่เมื่อใด ขอเพียงนางไม่ตอแยเรา ก็ประเสริฐเลิศแล้ว แต่วาจาเช่นนี้ไม่อาจกล่าวจากปาก เพียงฝืนยิ้มกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ตอแยนาง มือปีศาจทะเลสายสันศีรษะกล่าวว่า ไม่ถูกต้องอันโกเนี่ยเป็นเดินในฝีมือสูงเยี่ยมหากไม่มีเรื่องเศร้าเสียใจ รับรองไม่ร่ำไห้เช่นนั้น ระบายลมหายใจแล้วเอ่ยสืบต่อ นางอาสาร่วมทางไปยังเสียวลิมยี่ช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งท่านสมควรดีต่อนางจึงถูกต้องปึงซองยี่ฉุกคิดขึ้นใช่แล้วมารดานางใช้นางเข้าแผ่นดินตงง้วนเพื่อสอหาซือแปนับเป็นศัตรูของเราอย่างนั้นนางไฉนอาสาร่วมทางไปยังเสียวลิมยี่กับเราหรือ ยามกระทันหันบังเกิดความคิดหักล้างกันเอง ข้าคำนวณจิตเจตนาแท้จริงของอันเซียวเพียไม่ออก ได้ยินมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า น้องเราตอนนี้ท่านเข้าไปดูเถอะปึงซองยี่งงานวูบกล่าวว่า เข้าไปดูวันใดหรือท่านสร้างความขุ่นแค้นแก่อันโกเนียจนร่ำไห้หรือไม่สมควรเข้าไปปลอบโยนนาง ปึงซองยี่ขมวดคิ้วกล่าวว่าซ่งเหลานางตนเองคิดบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตน นางเมื่อร่ำไห้ก็ปล่อยให้ร่ำไห้เถอะ แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดวาจานี้ไม่อาจเปล่งจากปากหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อท่านผู้เฒ่าเข้าไปปลอบโยนนางเถอะ เมื่อปีศาจทะเลทรายหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เราเข้าไปจะมีประโยชน์ใดน้องเราคนผูกกระพวนสมควรเป็นคนแก้กระพวนจึงถูกต้อง ข้าพเจ้าต้องกล่าวกระไรดีหรือมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า ง่ายได้ยิ่งขอเพียงท่านยอมรับผิดก็ใช้ได้แล้วหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ น้องเราห้าจอมมารไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาหะท่านหาคิดเลียนเยี่ยงซื้อแปะท่านสยบพวกมันทีละคนอาศัยท่านลำพังคนเดียวเกรงว่ายากสำฤทธิ์ผลปึงซองยี่ทราบดีว่าอันเซียวเพียมีฝีมือสูงเยี่ยม ภาระขจัดหมานพดุงธรรมหากได้รับการช่วยเหลือจากนางย่อมมีประโยชน์ใหญ่หลวงแต่นางได้รับคำสั่งมารดามารังควานล้างแค้นซือแปะชัดๆไฉนยินยอมช่วยเหลือตนเองคิดไปคิดมาคบคิดไม่เข้าใจว่ามือปีศาจทะเลทรายให้ตนเองปลอบโยนนางใหญ่กัน มือปีศาจทะเลทรายเห็นปึงซองยี่ยืนเสื่องซึมเศร้า คาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายมีความยุ่งยากใจจึงกล่าวเบาๆน้องเราสังเกตพบเรื่องหนึ่งหรือไม่ปึงซองยี่กล่าวอย่างเลื่อนลอยว่าเรื่องอันใดหรืออันโกเนียคล้ายมีจิตผูกพันต่อท่านปึงซองยี่ตะลึงหลานวูบเมื่อมองมือปีศาจทะเลทรายไม่กล่าวว่ากะไร มือปีศาจทะเลทรายยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านไม่เชื่อวาจาของเราหรือ ปึงซองยี่ส่ายหน้าทั้งไม่ตอบรับหรือปฏิเสธอากัปกิริยาส่ายหน้าคล้ายปราศจากคุณค่าความหมาย มือปีศาจทะเลทรายเร่งรัดว่า น้องเราเข้าไปเถอะตอนนี้พวกเราไม่บังควรรังแกนาง ปึงซองยี่ขมวดคิ้วกล่าวว่า ซ่งเหลาไม่มีผู้ใดรังแกนาง ท่านไม่ได้รังแกนางแต่สำหรับกับนางได้รับความคับแค้นจากตัวท่าน ปึงซองยี่ขบคิดแล้วกล่าว ข้าเจ้าต้องเข้าไปขอโทษนางจริงๆหรือ ขอโทษอันใดท่านเพียงเข้าไปปลอบโยนนางก็ใช้ได้แล้ว ปึงซองยี่อับจนปัญญาหันกายเข้าห้องท้องเรือ